1 2 3 4 5นะครับ กับผมเอดมินเพจธรรมะวัดบ้านกระบอกนะครับ พามาดูแม่ครัวผู้ตื่นก่อนนอนทีหลังครับ นี่ครับมีแต่แม่ครัวผู้ขยันขยันนะครับ ผู้ล้างจานเพื่อนก็บอกว่าอยากออกกล้องนะครับเริ่มผู้ล้างจานนะครับ มีแต่เมนูแซ่บๆนะครับ วัดศรีบุญเรืองนี่นะครับ มีแต่เมนูแซ่บๆแม่ครัวผู้ทำกับข้าวก็งามๆนะครับ นี่นะครับมาจาก จะแยกเป็นสองกะปิละภูมิลงครัวนะครับ
น้ำร้อนนะคะ
ครับ นี่แม่ครัวมาจากวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ เพื่อนมาทำกับข้าว เพื่อนมาทำกับข้าวถวายพระสงฆ์คือกันนะครับ แม่ครัวกำลังยุ่งกันนะครับ แม่ครัวกำลังยุ่งกันนะครับ แม่ครัวผู้ตื่นก่อนนอนทีหลังจริง ๆ นะครับ ครูบาอาจารย์เพื่อนทำวัดแผ่เมตตาเสร็จ แม่ครัวก็ พาข้าวพร้อมแล้วนะครับ พร้อมฉันแล้วครับ